สวัสดีครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับคลิปนี้ผมสิพาพี่พาน้อง ไปขึ้นเขาแหน่จักเล็กจักน้อยครับผมสิพาพี่พาน้องไปวัดครับผม ไปเบิ่งวัดที่ผมเคยไปตั้งแต่สมัยผมยังเป็นวัยทีนยังเป็นบ่าวครับพี่น้อง เป็นวัดอยู่ใกล้ๆกับ น้ำตกครับที่ผมเคยพาพี่น้องไปเที่ยวเมื่อหลายปี 2-3 ปีแล้วละครับ เป็นวัดผาเจริญธรรมครับ อยู่บ้านนางามครับตำบลบ่อแก้วอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเกิดเมืองนอนผมนี่แหละครับอยู่แถวๆบ้านผมนี่แหละ ห่างจากบ้านผมก็ประมาณ 5-6 โลครับผม วัดผาเจริญธรรมก็สิตั้งอยู่ เทิงภูครับ ที่เป็นทิวหนึ่งครับของเทือกเขาภูพานครับผม ข้ามจากทิวเขาทิวนี้ไปแล้วเขาลูกนี้ไปแล้ว ก็สิเป็นฝั่งทางจังหวัดสกลนครครับ คนพื้นที่ก็ใช้เส้นทางสายนี้ครับข้ามไปข้ามมาหากันไปไร่ไปสวนปกติครับผมเพราะว่าฝั่งทางบ้านผมนี่ไปเฮ็ดสวนมันครับอยู่ทางฝั่ง สกลนครนี่หลายครับผมตอนผมยังน้อยก็คือกันครับ พ่อเฒ่าแม่ พาไปเฮ็ดสวนมันครับอยู่ทางพุ่นล่ะครับอยู่ทางสกลนครพุ่นล่ะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งบรรยากาศครับ ว่าตอนนี้วัดผาเจริญธรรมแตกต่างไปจากตอนแรกแล้วก็ตอนที่เพิ่นสร้างใหม่ๆส่ำใดแน่ครับ ทางขึ้นไปก็จะเป็นเลียบตีนเขาขึ้นไปครับเลียบตีนภูขึ้นไป ตอนนี้ก็เป็นคอนกรีตหมดแล้วครับเฮ็ดหลายปีแล้วแต่ก่อนจะเป็นแค่ดินลูกรังถมครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ก็จะไปสู่น้ำตกผานางคอยน้ำครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับที่อยู่ในคำขวัญของอำเภอนาคูครับ ตอนไปฮอดทางขึ้นวัดบันไดวัดก็สิมีทางแยกลงไปครับสู่น้ำตกผานางคอย เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ ว่าวัดผาเจริญธรรมตอนนี้เป็นจั่งใดแน่ครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดหม่องจอดรถทางขึ้นบันไดนาคของวัดแล้วครับเดี๋ยวผมขอจอดรถก่อนครับ ทางที่เห็นรถแล่นไปนั่นข้ามเขาไปก็จะเป็นพื้นที่ของจังหวัดสกลนครครับ พี่น้องสิเห็นคนในพื้นที่ครับ เพิ่นขี่รถข้ามไปข้ามมาครับ บางคนเพิ่นก็ไปสวนมันครับ บางคนเพิ่นก็ปลูกยงปลูกยาง เฮ็ดสวนยางอยู่ทางพุ้นครับผม เดี๋ยวผมพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งวัดดีกว่าครับ เว้าหลายแล้วครับผม ทางเข้าไปบันไดนาคก็สิเป็นสะพานหงส์ครับผม เป็นสะพานหงส์ที่ข้ามทางน้ำไหลครับ น้ำมันก็จะไหลมาแต่ทางภู มันก็สิเป็นอันลำธารน้อยๆลงไปครับ แถวนี้ ย่างมาจนสุดสะพานหงส์ก็สิเป็นลานครับผม นี่ก็จะเป็นลานด้านหน้าครับผม ก็จะมีต้นไม้หลายครับผม มันก็เป็นทางน้ำไหล เป็นตีนเขาครับพี่น้อง บรรยากาศก็ร่มรื่นดีครับ พุ้นครับ เฮาย่างมาแต่ทางนั้นล่ะครับ ย่างมาแต่ทางบันไดหงส์ครับ นี่ก็จะเป็นลานก่อนที่เฮาจะขึ้นครับ พุ้นล่ะครับ เฮาจะขึ้นไปทางพุ้นล่ะครับบัดนี้ จุดหมายของเฮาก็ปลายสุดของบันไดพุ้นครับ นี่เป็นบันไดทางขึ้นครับ บันไดหัวนาค นี่เป็นบันไดนาคทางขึ้นไปสู่วัดครับ ตอนนี้ก็ผุพังตามกาลเวลาครับ บันไดนาคอยู่วัดผาเจริญธรรมนี่มีทั้งหมดอยู่199ขั้นครับ จากลานหน้านาคขึ้นไปจนสุดพูนครับ จนถึงหางนาค มีทั้งหมด199ขั้น บันไดขั้นต้นๆก็จะเป็นบันไดขั้นเตี้ยๆครับบ่สูง แต่ก็จะเริ่มที่สูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับจนพูนครับจนสุดยอดเป็นปริศนาธรรมครับว่ายิ่งสูงมันก็ยิ่งหนาวอุปสรรคมันก็ใหญ่ขึ้นครับผม กิเลสของคนความอยากได้อยากมีมันสิใหญ่ขึ้นไปตามยศถาบรรดาศักดิ์ครับเพราะฉะนั้นแล้วยิ่งเป็นใหญ่เป็นโตยิ่งต้องมีธรรมะยิ่งต้องฝึกความเพียรเอาชนะใจเอาชนะกิเลสให้ได้ครับ
ขึ้นไปนี้ที่เป็น ตอนที่ชันที่สุดครับ ก่อนที่ถึง บันไดขั้นสุดท้ายครับ ด้านหน้าผมนี่จะชันที่สุดครับ นี่ครับ เป็นพักที่ชันที่สุดครับนี่ขึ้นไปนี่ เพราะว่า มันเป็นเกือบจะถึงยอดเขาแล้วครับ แล้วก็เป็นตรงที่ ขั้นบันไดครับ จะสูงที่สุดครับขั้นบันได จะสูง จะบ่เตี้ยครับ คือ ตอนที่เราขึ้นมาที่แรกครับ เวลาขึ้นกลับลงให้ระวังแน่ครับเพราะว่า มันจะมี เปลือกต้นหางนกยูงครับถ้าเราบ่ระวังเราไปเหยียบ เดี๋ยวสิมื่นล้มครับสิกลิ้งลงไปพุ่นเลยเด้ <laughs> ชันที่สุดแล้วครับนี่ <laughs> เมื่อยแล้วครับโอ้ย <laughs> พุ่นครับ <laughs> เขาขึ้นมาได้พุ่นแล้วครับ เมื่อยแล้วผม อีกบ่กี่ขั้นครับ อีกบ่กี่ขั้น เขาก็จะฮอด บริเวณวัดแล้วครับ ก่อนที่จะถึง ถ้าพี่น้องสังเกต ก็จะเห็นว่าเหรียญครับ ที่คนที่ขึ้นมาครับ เอามาวางไว้ครับผม นะครับ จะเอามาวางไว้ ในทำนองว่า เป็นค่าขึ้นครับ <laughs> เดี๋ยว ผมก็สิวางไว้คือกันครับ แต่ผมจะไปวางไว้ทั้งนั้นครับผมทั้งซ้ายมือ ตอนที่ขึ้นไปแล้วครับ ไปเดี๋ยวขึ้นไปต่อครับ เดี๋ยวผมจะเอาตังวางไว้นี่ครับ ผมจะเอาตังวางไว้นี่ครับเอาเหรียญวางไว้นี่ แล้วเราก็ขึ้นไป เอา ว้าว มาฮอดแล้ว สาธุ <laughs> เอาขึ้นมาฮอดแล้วครับ โอ้ย เมื่อยแอดแสเลยครับผม โอ้ย ลมเย็นจ่อยๆครับนั่งพักนั่งเศร้าก่อน เมื่อยหลายครับปวดขาพร้อม <laughs> อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับพาพี่พาน้อง มาระลึกความหลังครับเป็นความหลังของผมนี่แหละครับ ตั้งแต่สมัยวัยทินครับ พาพี่พาน้องมาเที่ยว วัดผาเจริญธรรมครับ อยู่ทางบ้านเกิดเมืองนอนผมนี่แหละครับปูนเขามาแต่ปุ่นละครับปูนครับผม <laughs> หมองลุ่มลุนผมครับ ข้างบนเท้าเบิ้งออกไปครับขึ้นมาฮอดแล้วก็จะเป็นทงนาครับทางพุ่น เป็นทงนาตอนนี้เพิ่นก็กำลังลังคนกับว่านเขาลังคนกับตกกาครับ บ้านผมแถวนี้เพิ่นสิบ่นิยมว่านหรอกครับ แต่เดิมนี่ก็เริ่มว่านหลายเลยแล้ววะเพิ่นสิตกกาแล้วก็ดำเอาครับ นั่นครับ เป็นทงนาครับผม แล้ว ก็จะถัดทงนาออกไปครับก็จะเป็นบ้านครับเห็นได้สังกะสีคนครับผม เป็นห้องว่าบ้านนางงามครับ ไกลออกไปริบๆปุ่นก็จะเป็นภูครับ เป็นภูที่ขัน ระหว่าง อำเภอเขาวงครับ กับอำเภอกุชินารายณ์ หรือว่าบัวขาวหรืออำเภอห้วยเผิงครับจะเป็นวงลงโค้งไว้ครับเพราะว่า แต่ก่อนอำเภอผมตอนนี้เป็นอำเภอนาคูเพิ่นแยกออกมาจากอำเภอเขาวงครับ อำเภอเขาวงก็คือไผจะขามมากอะ ต้อง ขามภูครับเพราะว่าภูมันเป็นวงครับ มันอ้อมมาไว้ครับผมเขาวงนี่ <laughs> มันเป็นแอ่งกระทะครับ มันเป็นแอ่งที่เขาอ้อมไว้รอบเลยครับ ข้ามจาก เขาที่เฮานั่งอยู่ที่วัดอยู่นี่ก็จะข้ามไปทาง พุ่นครับ อันข้ามไปทางจังหวัดสกลครับผม โอ้เย็นดีครับพี่น้อง ครับ ที่เห็นนั่นก็จะเป็นหมู่บ้านครับ ทางนี้ก็ เป็นตรงหน้าเมิดแล้วครับเนี่ย โอ้ลมเย็นดีครับ เอา นั่งพักนั่งเศร้าจักหน่อยเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระครับผม นี่เป็นพระยืนครับ เบิ่ง เพิ่นเบิ่งออกไปทางพุ่นล่ะครับ ทางหมู่บ้าน เบิ่ง ให้ความคุ้มครองความสงบสุข กับพี่น้องบ้านเฮาครับ แต่ก่อนตรงนี้ จะเป็นหม่องตั้งพระพุทธรูปครับผมน้อยๆแล้วก็มีระฆังอยู่ด้วยครับ ตรงหน้าพระพุทธรูป ตอนที่ผมมาแต่เที่ยวตั้งแต่แรกๆพุ่นครับตั้งแต่พระท่านเฮ็ดบันไดครับผม พาเดี๋ยวเราไปกราบพระประธานกันครับพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็น หอแจกครับ ที่พี่น้องเห็น ยาวละ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระประธานกันครับ ตู้บริจาคอยู่ทางไหนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยว ตู้บริจาคแน่นอน เดี๋ยวผมสิพา ย่าง เบิ่งบริเวณวัดจักเล็กจักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> หมาพระอาจารย์ <laughs> เอาดีขนาดครับ นี่ก็เป็นหอแจกครับ หรือว่าศาลาวัดนั่นแหละครับผม สงบเงียบลมเย็นครับพี่น้อง สงบ พระอาจารย์เพิ่นกะ พัฒนา ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมครับ สำหรับ พระสำหรับเณร แต่ก่อนตอนแรกๆเดี๋ยวผมมาตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นบ่ทันยังได้ท่านได้ปลูกต้นไม้หลายปานนี้ครับกำลังเริ่มลงปลูกตอนนี้กะ ไม้ก็ใหญ่แล้วครับ นี่อย่างน้อเนี่ย เป็นทั้งห้องครัวครับผม ยามมีบุญมีงานมีกระถอกกฐิน โอ้ นั่นครับ แม่ชีเป็นอยู่นั่นอยู่ครับ <laughs> ผมมาเที่ยวครับผม แม่ชีครับ พระอาจารย์เพิ่นมีอยู่บ่ครับ โอ้อยู่ทั้งคุณบ่ โอ้นมเดือนจะ ก่อนหลายเนาะครับเนาะ ตอนนั้นผมมาผมยังมีน้อยอยู่นะ <laughs> ทางขึ้นก็ยังมีได้เอ็ดเผยเด้ยังไม่ได้นี่เลย ยังมีได้ บันไดนาคบันไดเผยอยู่นะ เป็นบันไดปูนขึ้น ต้นไม้นี่ก็ยังมีท่านเดือปูหลายปานนี้ หอนี่ก็ยังมีท่านใดอยู่ โอ้ ครับผมครับ
ลงกันลงกันนี่แหละ เขาเทพื้นเลย
เอารถขึ้นมานั่งพุ่นนั่นนะมันบ่ครับ ครับ
กว่าทางพื้นมาทางเก่านี่โค้งกับห้องแต่เขาก็เทอยู่แต่ขึ้นมาเขาเทให้
โอ้ แต่ผมจอดรถเอาไว้ทั้งนั้นแล้วขึ้นมาโอ้ยเมื่อยขนาดเลย ก็ผมละขึ้นมา
จะได้รถมันกว้างอยู่ทางกว้างอยู่
โอ้ครับ
หลายปีแล้วล่ะ
ปีนี้เพิ่นนั่นกฐินแล้วบ่ครับ
กฐินบ่
ครับ
ท่านได้เพิ่นมาตัดเลย
บ่ โอ้ เลยคำถามเบิ่งครับแต่ปีนี้เรามีได้ทันแล้วแล้วปีหน้าปีนี้ได้ต้นหมูต้นโพมาวะ ครับผม
มาแต่ทางเลย
ผมอยู่นี่ครับ ผมอยู่บ้านนสีโนน บ้านเกิดนั่น ครับ ตาผมนี่แล้วเป็นผู้ไทย ตาผมอยู่บ้านโมงนี่ โอ้
ว่าหลังใหญ่อยู่ข้างบนโอ้เป็นการใหญ่อยู่
เนาะโอ้ครับผม สงสัยผมตอนมาที่แรกผมมีเห็นนะเห็นแต่หัวแจ้นี่แหละแต่ก่อนครับ
นี่ได้เบิดแต่เก่า
เมียนอยู่ครับ
ได้ไปเลย เดี๋ยวมาเฮ็ดมาสร้างหากินเลยนะ
น่าเสียดายครับที่ผมบ่ได้ไปกราบพระอาจารย์เพราะว่าเพิ่นรับกิจนิมนต์พอดีครับเดี๋ยวสิพาย่างเล่นครับผม
ทางพ้นแล้วเป็นทาง ทางนั้นจะเป็นทางรถขึ้นมาครับผม รถก็จะอ้อมตรง ที่ผมถ่ายให้เบิ่งที่เห็น อัน รถมอไซค์รถใหญ่เพิ่นขับไปนั่นแหละครับ จะอ้อมขึ้นมาครับ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ครับผม แต่ผมไม่ได้ พาพี่น้องอ้อมขึ้นมา เพราะว่าผม อยากพาพี่น้องย่างตรงบันไดหน้าขึ้นมาครับ นี่ครับพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างไว้ นี่ครับทางรถขึ้นมาทางนี้ครับ อันนั้นเพิ่นก็ไปสวนครับผม เป็นไดครับพี่น้อง เงียบสงบดีบ่ครับ มื้อนี้ครับอีสานสมปีมาลำมาลอย พาพี่พาน้องมาเที่ยววัดผาเจริญธรรมครับ ก็อยู่ทางบ้านนางามครับ ตำบลบ่อแก้วอำเภอนาคูครับจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เป็น วัดอยู่แถวๆ บ้านผมนี่แหละครับ พาพี่น้องมาระลึกความหลังแหน่สมัยผมเป็นวัยทีนครับสมัยนั้นครับ ก็พากันมาเที่ยวครับผมได้ทราบว่าปีนี้ ยังบ่มีไผปักกฐินอยู่เด้อครับพี่น้อง ผู้ใดมีจิตศรัทธาครับ อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานครับ อยากจะทอดกฐิน อยากมาปักกฐินกะ ติดต่อ ทางวัดได้ครับ หรือว่า จะติดต่อมาทาง Facebook ผมหรือเบอร์โทรผม หรือทางไลน์ก็ได้ครับผม ติดต่อมาเดี๋ยวผมประสานให้ครับ ปีนี้ ยังบ่มีไผปักกฐินอยู่ครับ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันครับพี่น้องแล้วพี่น้องสิ บ่ผิดหวังครับผม เป็นไดครับพี่น้องวัดผาเจริญธรรมครับ อยู่ทาง บ้านเกิดผมนี่แหละครับ ที่ตั้งก็อยู่บ้านนางามครับตำบลบ่อแก้วอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ลมเย็นดีบ่ครับ เงียบสงบโอ้ยลมพัดจ่วยๆครับ อยู่เทิงภูอยู่เทิงเขาครับพี่น้อง ผมทราบว่าปีนี้ ทางวัดยังบ่มีไผปักกฐินอยู่เด้อครับ ถ้าพี่ถ้าน้องผู้ใด อยากสิเฮ็ดกฐินครับอยากสิเฮ็ดบุญอยากสิทำบุญกะ ติดต่อทางวัดมาได้ครับ หรือว่าบ่ฮู้ว่าสิติดต่อทางวัดจั่งใดก็ประสานมาทางผมก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิติดต่อทางวัดเพิ่นให้ ผู้ใดอยาก จองกฐินครับอยากปักกฐิน อยู่ทาง วัดผาเจริญธรรมครับ ก็เรียนเชิญครับผม มื้อนี้ครับอีสานสมปีมาลำมาลอยพาพี่พาน้องมาเที่ยวครับมาระลึกความหลัง <laughs> สมัยผมยังเป็นวัยทีนอยู่ครับ เคยขึ้นมาเที่ยววัดผาเจริญธรรมแบบนี้ครับแต่ว่าตอนนั้นยังบ่มีบันไดนาคอยู่ครับเป็นบันไดปูนขึ้นมาธรรมดาครับ วัดเพิ่นก็ยังบ่มีแต่ก่อนยังบ่มีหยังหรอกครับตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างโอ้ยได้หลายแล้วครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวก็สิย่างลงไปเมื่อยอีกครับผมสวัสดีครับ โอ้ พุ่นครับ ผมต้องย่างลงไปอีกเนี่ยเว้ย ไกลบันไดพี่น้องว่า พาพี่น้องกลับครับบัดนี้ <laughs> ตอนลง ต้องระวังดีๆครับ มาครับ กลับบ้านกันเฮาบัดนี้ ต้องระวังแน่ครับนี่ เดี๋ยวเหยียบลงไปนี่ มื่นนี่ โอ้ย พุ่นครับ กลิ้งลงไปพุ่นละ ยามลงนี่ อันตรายหม่องย้านมื่นล้มนี่แหละครับ มันสิได้กลิ้งลงไปพุ่นละผมว่า